สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเป็น อี พี นะครับผมที่ตื่นเต้นมากๆนะครับผมสำหรับผมนะครับเมื่อเช้านะครับผมตอนสายๆนะครับผมได้ไปรับตัว มินาโกะมานะครับผมมินาโกะมานะครับก็มินาโกะเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เปิดตัวมินาโกะนะครับผมเล็กสั้นตันเตี้ยนะครับผมอีกหนึ่งสายนะครับผมเป็น Exotic Bully นะครับผมเคยเห็นไหมครับผมตัวเตี้ยๆนะผมจาก อี พี ที่แล้วที่ผม ทำความสะอาดกรงรอเขานะผมได้แนะนำเกริ่นๆไปแล้วนะครับผมวันนี้จะเปิดตัวนะครับก็พร้อมกับให้กินอาหารมื้อแรกนะครับผม พร้อมให้กินกับอาหารมื้อแรกนะครับผม เนอร์ไปไหน ให้กินอาหารมื้อแรกนะครับ ก็ จานพร้อมนะครับผมจานข้าวนะครับผมนามิโกะนะฮะ มินาโกะนะครับแล้วก็ โครงไก่นะครับผมบดละเอียดนะครับผมแล้วก็เป็นอาหารสูตรลูกนะ สูตรลูกนะครับผมเม็ดจะเล็กๆหน่อยนะครับเนี่ย เม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยเม็ดเล็กๆผมจะใช้ของ จี เอ็ม นะครับผม จี เอ็ม นะครับผมสิบห้าโลนะครับผมสิบห้าโลนะครับผมถือว่า ราคาพอวัดพอเหวี่ยงนะครับผมกับปริมาณนะครับผมแล้วก็คุณภาพของเขานะครับผมสำหรับอาหารเม็ด จี เอ็ม ตัวนี้นะครับผมโปรตีน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรตีน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นสูตรลูกนะครับผมเป็นสูตรลูกนะครับผมป๊อปปี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวเขาออกมานะ แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมแผนกล้องไปตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้ว นะไม่เอาลูก in go go in now go sit มาแล้วครับผม นี่ครับ นี่คือหน้าตาของมินาโกะนะครับมินาโกะนะครับ มินาโกะนะครับผมเป็น เป็นหมาที่ขี้เล่นมากๆครับเป็นหมาที่ขี้เล่นมากๆนะครับ แต่เนี่ยก็คิดว่าจะเป็นตัวเมียตัวเมียแหละลูกแต่ว่าไม่ใช่หมาโตลูก หมาเขายังเด็กอยู่ เนี่ยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนสูงเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมที่เหลือก็รอเขาขยายนะครับ ก็วันนี้ก็ครบอ่า ครบสี่เดือนนะครับผมสี่เดือนนะครับ <laughs> เนี่ยครับผม เล็กแค่นี้เองครับผมสั้นๆนะครับผมป้อมๆนะครับผม เล็กสั้นตันเตี้ยนะครับผม ก็หูก็ตัดประมาณได้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วก็ ผมบอกกับเจ้าของคอกนะผมว่าผมก็จะเอามา มาตัดไหมเองนะครับผมมาตัดไหมเอง ก็ดีใจนะครับผมรับมาเมื่อตอนสายๆนะครับผมสำหรับมินาโกะนะครับ ดูหน้าตาครับ <laughs> ดูครับ อุ้ย เหมือนกบเลย เหมือนอึ่งอ่างเลยลูก เหมือนอึ่งอ่างเลยครับผม ก็ครั้งแรกนะครับผมสำหรับ สายเล็กนะครับผมของของคอกผมนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่า เราแล้วก็จะพัฒนาไปทางไหนนะครับผมว่าผมจะพัฒนาสีอะไรออกมาบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับผม มินาโกะนะครับมินาโกะนะครับผมมินาโกะนี้ใบเพชรดีกรีนี้เป็นของ ยู เค ซี นะครับผม ยู เค ซี ดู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 เฮ้ยดูดูดูมองมองกล้องกันลูก เอ้ยมองกล้องกันมีคนแอบส่องข้างหลังด้วย เอ้ย มีคนแอบส่องข้างหลังด้วย นี่นะครับ ก็ผมชอบคลิปนี้นะผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ถ่ายทอด อี พี อี พี ต่อไปด้วยนะครับนี่นะครับอุ้ยดูแถวหน้าดูดูท่านผู้ชมก่อนลูกอุ้ย นี่มันอึ่งอ่างนี่หว่า นี่มันอึ่งอ่างนี่หว่าดึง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  มินาโกะนี่จะเป็นตัวเมียนะครับผมนี่มีตัวเมียนะครับผม พ่อเขาจะ พ่อเขาจะสามสีนะครับผมสามสีแล้วก็แม่เขาจะเป็นสีสีดำขาวนะครับสีดำขาว นะครับผมตัวนี้จะหางเต็มนะครับ หางเต็มนะฮะเนี่ยหางเต็ม นี่ครับผม <laughs> กาเนอร์ กาเนอร์คิดว่าจะให้ผสมนะครับ กาเนอร์เข้าได้กับทุกตัวนะครับผมเข้าได้กับทุกตัว ยกเว้นตัวไหนที่ว่า มัน มันขู่กาเนอร์ก่อนนะครับ กาเนอร์ก็จะจะนิ่งเหมือนกันก็จะไม่เอาไว้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นหมาเด็กหมาอะไรกาเนอร์จะไม่เป็นไรนะฮะ ดูครับเอ้ย ได้รักมากเดี๋ยววันนี้จะให้กินข้าวนะครับผมเป็นมื้อแรกนะครับมื้อแรกของมานิโกะนะครับผมมินาโกะนะครับ มินาโกะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะก็แปลว่าสวยนะครับ อีสวยแล้วเนี่ย อีสวยเลยคะ นี่คืออีสวยเลยคะลูก อีสวยนะคะ เนี่ยครับผมก็ พกพาง่ายนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่า ผมจะ พัฒนานะครับผมออกมาแบบไหนบ้างนะครับผมก็รอหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วนะครับผมก็อีกไม่กี่เดือนนะครับผมก็จะได้เห็นลูกของมินาโกะแล้วนะครับ นี่ <laughs> กาเนอร์อยากเล่นกับน้อง <laughs> กาเนอร์อยากเล่นกับน้องแล้วอู้น้ำลายน้ำลายลุงเนอร์น้ำลายลุงเนอร์เปียกหูหนูเต็มเลย น้ำลายลุงเนอร์เปียกหูหนูเต็มเลยลูก ว้าย <laughs> โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมผมแล้วก็มินาโกะแล้วก็คิงการ์เนอร์นะครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ อี พี หน้าว่ากันใหม่นะครับดึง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 ร้องเหมือนอุดอุดเลย มันเคี้ยวมันเคี้ยวไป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 เข้ากรงก่อน เข้ากรงเนี่ยพอจะให้กินข้าว เออ ไป